โอฆตรณสูตรว่าด้วยการข้ามโอฆะ
ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ ข้าพระองค์ขอทูลถาม พระองค์ข้ามโอคะได้อย่างไร
ท่านผู้มีอายุ เราไม่พักอยู่ ไม่เพียรอยู่ ข้ามโอคะได้แล้ว
ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ ก็พระองค์ไม่พักไม่เพียร ข้ามโอคะได้อย่างไรเล่า
ท่านผู้มีอายุ เมื่อใดเรายังพักอยู่ เมื่อนั้นเรายังจมอยู่โดยแท้ เมื่อใดเรายังเพียรอยู่ เมื่อนั้นเรายังลอยอยู่โดยแท้ ท่านผู้มีอายุ เราไม่พัก เราไม่เพียร ข้ามโอคะได้แล้วอย่างนี้แหละ
นานหนอ ข้าพเจ้าจึงจะเห็นขีณาสวพราหมณ์ ผู้ดับรอบแล้ว ไม่พัก ไม่เพียรอยู่ ข้ามตัณหาเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวในโลก
นิโมกขสูตรว่าด้วยทางหลุดพ้น
ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ พระองค์ย่อมทรงทราบมรรคเป็นทางหลีกพ้น ผลเป็นความหลุดพ้น นิพพานเป็นที่สงัดของสัตว์ทั้งหลายหรือหนอ
ท่านผู้มีอายุ เรารู้จักมรรคเป็นทางหลีกพ้น ผลเป็นความหลุดพ้น นิพพานเป็นที่สงัดของสัตว์ทั้งหลายโดยแท้จริง
ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ ก็พระองค์ย่อมทรงทราบมรรคเป็นทางหลีกพ้น ผลเป็นความหลุดพ้น นิพพานเป็นที่สงัดของสัตว์ทั้งหลายอย่างไรเล่า
ท่านผู้มีอายุ เพราะความสิ้นภพอันมีความเพลิดเพลินเป็นมูล เพราะความสิ้นแห่งสัญญาและวิญญาณ เพราะความดับ เพราะความสงบแห่งเวทนาทั้งหลาย เราย่อมรู้จักมรรคเป็นทางหลีกพ้น ผลเป็นความหลุดพ้น นิพพานเป็นที่สงัดของสัตว์ทั้งหลายอย่างนี้
อุปเนยสูตร ว่าด้วย ชีวิตถูกชรานำเข้าไป
ชีวิต คืออายุมีประมาณน้อย ถูกต้อนเข้าไปเรื่อย เมื่อบุคคลถูกชราต้อนเข้าไปแล้ว ย่อมไม่มีผู้ป้องกัน บุคคลเมื่อเห็นภัยนี้ในมรณะ พึงทำบุญทั้งหลายที่นำความสุขมาให้
ชีวิตคืออายุมีประมาณน้อย ถูกต้อนเข้าไปเรื่อย เมื่อบุคคลถูกชราต้อนเข้าไปแล้ว ย่อมไม่มีผู้ป้องกัน บุคคลเมื่อเห็นภัยนี้ในมรณะ พึงละอามิตรในโลกเสีย มุ่งสันติเถิด
อัจเจนติสูตร ว่าด้วย การที่ล่วงเลยไป
การทั้งหลายย่อมล่วงไป ราตรีทั้งหลายย่อมผ่านไป ช่วงแห่งวัยย่อมละไปตามลำดับ บุคคลเมื่อเห็นภัยในมรณะ พึงทำบุญทั้งหลายที่นำความสุขมาให้
การทั้งหลายย่อมล่วงไป ราตรีทั้งหลายย่อมผ่านไป ช่วงแห่งวัยย่อมละไปตามลำดับ บุคคลเมื่อเห็นภัยนี้ในมรณะ พึงละอามิตรในโลกเสีย มุ่งสันติเถิด
กติชินทิสูตร ว่าด้วย บุคคลตัดอะไรจึงข้ามโอคะได้
บุคคล ควรตัดเท่าไร ควรละเท่าไร ควรบำเพ็ญคุณอันยิ่งเท่าไร ภิกษุล่วงธรรมเครื่องข้องเท่าไร พระองค์จึงตรัสว่าเป็นผู้ข้ามโอคะแล้ว
บุคคล ควรตัดสังโยชน์เป็นส่วนเบื้องต่ำห้าอย่าง ควรละสังโยชน์เป็นส่วนเบื้องบนห้าอย่าง ควรบำเพ็ญอินทรีย์อันยิ่งห้าอย่าง ภิกษุล่วงธรรมเป็นเครื่องข้องห้าอย่าง เรากล่าวว่าเป็นผู้ข้ามโอคะแล้ว
ชาคระสูตร ว่าด้วย ความตื่น
เมื่อธรรมทั้งหลายตื่นอยู่ ธรรมประเภทไหนนับว่าหลับ เมื่อธรรมทั้งหลายหลับ ธรรมประเภทไหนนับว่าตื่น บุคคลหมักหมมธุลีเพราะธรรมประเภทไหน บุคคลบริสุทธิ์เพราะธรรมประเภทไหน
เมื่ออินทรีย์ห้าอย่างตื่นอยู่ นิวรณ์ห้าอย่างนับว่าหลับ เมื่อนิวรณ์ห้าอย่างหลับ อินทรีย์ห้าอย่างนับว่าตื่น บุคคลหมักหมมธุลีเพราะนิวรณ์ห้าอย่าง บุคคลบริสุทธิ์เพราะอินทรีย์ห้าอย่าง
อัปปติวิทิตตสูตรว่าด้วย ผู้ไม่รู้แจ้งธรรม
ธรรมทั้งหลาย อันชนพวกใดยังไม่แทงตลอดแล้ว ชนพวกนั้นย่อมถูกจูงไปในวาทะของชนพวกอื่น ชนพวกนั้นชื่อว่ายังหลับไม่ตื่น การนี้เป็นการสมควรเพื่อจะตื่นของชนพวกนั้น
ธรรมทั้งหลายอันชนพวกใดแทงตลอดดีแล้ว ชนพวกนั้นย่อมไม่ถูกจูงไปในวาทะของชนพวกอื่น บุคคลผู้รู้ดีทั้งหลาย รู้ทั่วถึงโดยชอบแล้ว ย่อมประพฤติเสมอในหมู่สัตว์ผู้ประพฤติไม่เสมอ
สุสามมุตถสูตรว่าด้วย ผู้ลืมเลือนธรรม
ธรรมทั้งหลาย อันชนพวกใดลืมเลือนแล้ว ชนพวกนั้นย่อมถูกจูงไปในวาทะของชนพวกอื่น ชนพวกนั้นชื่อว่ายังหลับไม่ตื่น การนี้เป็นการควรเพื่อจะตื่นของชนพวกนั้น
ธรรมทั้งหลายอันชนพวกใดไม่ลืมเลือนแล้ว ชนพวกนั้นย่อมไม่ถูกจูงไปในวาทะของชนพวกอื่น บุคคลผู้รู้ดีทั้งหลาย รู้ทั่วถึงโดยชอบแล้ว ย่อมประพฤติเสมอในหมู่สัตว์ผู้ประพฤติไม่เสมอ
มานะกามสูตรว่าด้วย ผู้มีมานะ
ธรรมะ ย่อมไม่มีแก่บุคคลที่ปรารถนามานะ ความรู้ ย่อมไม่มีแก่บุคคลที่มีจิตไม่ตั้งมั่น บุคคลผู้เดียวเมื่ออยู่ในป่า ประมาทแล้ว ไม่พึงข้ามพ้นฝั่งแห่งเตภูมิกวัฏ อันเป็นที่ตั้งแห่งมัจจุได้
บุคคลละมานะแล้ว มีจิตตั้งมั่นดีแล้ว มีจิตดี พ้นในธรรมทั้งปวงแล้ว เป็นผู้เดียวเมื่ออยู่ในป่า ไม่ประมาทแล้ว บุคคลนั้นพึงข้ามฝั่งเตภูมิกวัฏเป็นที่ตั้งแห่งมัจจุได้
อรัญญสูตร ว่าด้วย ป่า
วรรณะของภิกษุทั้งหลายผู้อยู่ในป่า ฉันพัดอยู่หนเดียว เป็นสัตบุรุษผู้ประพฤติธรรมอันประเสริฐ ย่อมผ่องใสด้วยเหตุอะไร
ภิกษุทั้งหลายไม่เศร้าโศกถึงปัจจัยที่ล่วงแล้ว ไม่ปรารถนาปัจจัยที่ยังมาไม่ถึง เลี้ยงตนด้วยปัจจัยที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า วรรณะของภิกษุทั้งหลายนั้น ย่อมผ่องใสด้วยเหตุนั้น เพราะความปรารถนา ถึงปัจจัยที่ยังไม่มาถึง และความโศกถึงปัจจัยที่ล่วงแล้ว พวกพาลภิกษุ จึงซูบซีดเหมือนต้นอ้อสดที่ถูกถอนเสียแล้วฉะนั้น